เนี่ย กูว่าคืนนี้ไปโรงพยาบาล เอ้ยดูแม่กู โอ้ยแม่ผมแม่ผม เฟี้ยวจัดดู ไอ้วิกดูจ๋ามึงดิ พอเดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวเป็นลม
ไงเราซ้อมเฉยๆไง
อ๋อซ้อมมาเฉยเขาจะแก้บนถ้าเกิดว่าขอไว้แล้วสำเร็จขอเอ่อปู่ท้าวเวสไว้ถ้าเกิดว่าทำสำเร็จ เขาจะเต้น อ่าแบบนี้ อืม อืม <laughs> พอแล้วเดี๋ยวเป็นลม